มาครับ วันนี้เปิดคลิปด้วยน้องหมาสุดน่ารัก2ตัวปุ๊บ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  อันนา นี่มิลิน โมจินะครับโมจิตัวอ้วนๆโมจิตัวอ้วนๆนะครับมิลินก็ไม่อ้วนมิลินใกล้อ้วนละจะอ้วนตามพี่เขาอะตัว นี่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  นี่มากินะครับน้องเล็ก นี่มากิก็หนักประมาณสัก2โลนะตอนนี้ จากโล7ขึ้นมาเป็น2โลแล้วช่วงนี้อ้วนมาก กินเยอะ เริ่มผัดขนแล้วด้วย นี่ครับไหว้พระพิฆเนศนะครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ องค์นี้ก็เรียกว่าเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ ปางทรงท่านยืนให้พรนะครับให้ประสบความสำเร็จส่วนด้านข้างนะครับสององค์นี้นะครับนี่ครับ กับองค์นู้นนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าองค์ทวารบาลนะฮะเป็นเทพคุ้มครองนะครับ แล้วก็มีสิงห์นะครับสิงห์ทางภาคเหนือเขานะฮะ นะครับผมก็มีสิงห์อยู่สองเขาเรียก2ตัวหรือ2ตนนี่แหละนะ อันนี้ก็เป็นห้องพระเล็กๆของผมนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณองค์เล็กๆอยู่ด้วย นะครับ ตอนนี้บ้านผมก็อยู่ในช่วง กำลัง ปรับปรุงนะครับเนื่องจากว่าบ้านมันทรุดแล้ว เนี่ยครับ หรือกระเบื้องออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเคยเป็นที่ วางบ่อปลาคาร์ฟที่เป็นผ้าใบนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะ ก็เป็นบ่อผ้าใบนะฮะอันนี้คืออดีตกองเทพของเรานะฮะ เดี๋ยวเราก็จะกลายเป็นที่กรองน้ำทั่วไปแล้วกัน เราก็คงไม่ได้ทิ้งนะครับผมซื้อสารกรองมาละ นะอันนี้ก็เดี๋ยวทำใหม่นะฮะตรงนี้เราจะทำใหม่ แต่ว่าเราคงไม่ได้ทำบ่อปลาแล้วจะทำเป็นที่ นี่ครับ เป็นที่ตีกอล์ฟนะครับไดกอล์ฟ เอาไว้ซ้อมตีกอล์ฟได้แล้วก็เอาไว้นั่งเล่นได้นะฮะ ส่วนบ่อปลาเราก็จะมีแค่บ่อตรงนั้นนะครับ นี่ ก็คงจะเหลืออยู่บ่อนี้เป็นบ่อหลัก เมื่อคืนครับ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ ปั๊มน้ำดับ แล้วก็น้ำขุ่นมากเนี่ยครับ ขุ่นมากเลยเมื่อคืนแล้วปลาลอยหัวตอนประมาณสักตี 3ผมก็เลยลงมาดูอ้าวปั๊มเสียนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับมันไม่ดูดนะครับเมื่อคืน น้ำไม่ออกด้วย ปั๊มมันเสียไปนะครับ ก็เลยรีบลงมาดูปรากฏว่าวันนี้รื้อออกมาแล้วแต่ไปซื้อปั๊มใหม่มาแล้วนะ ผมไปซื้อปั๊มใหม่มาแล้ว แต่พอเอาปั๊มเก่ามาดูกลายเป็นคางคกเข้าไปตายข้างใน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะคางคกมันเข้าไปใน skimmer เข้าไปตรงรูนี้นี่ นี่คางคกมันมุดเข้าไปในนี้ แล้วมันก็โดนดูดเข้าไปเลย ทำให้ปั๊มเสีย ปั๊มของผมเป็นปั๊ม 15,000 ลิตร ต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าถ้าปลาเราเยอะแบบนี้นะครับ ใช้ปั๊มใหญ่ๆก็ดีนะ 15,000 20,000 อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะดีมาก มันจะทำให้การดูดของน้ำเนี่ย พวกตะกอนพวกขี้ปลาเนี่ยออกไปได้เร็วขึ้น ผมก็จะแนะนำว่า ถ้างั้นก็ใช้ปั๊ม 15,000 20,000 ไปเลย แล้วก็ปั๊มตัวนี้เนี่ยผมมองว่าดีนะ ผมใช้มา ตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ 3 ปีแล้วนะ มันดีมากเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมใช้ยี่ห้ออะไร ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากใครนะ เพียงแต่ว่าผมใช้แล้วดีผมก็จะแนะนำแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าผมใช้ปั๊มยี่ห้ออะไร อันนี้ผมวันนี้ ผมก็ไม่รู้ผมก็ซื้อมาอีก1ตัว เผื่อเอาไว้ แต่ว่ามันใช้แล้วดี นี่ครับ ผมหยิบให้ดูนะครับ รุ่นนี้ครับ เป็นยี่ห้อ Resun นะครับ Resun PG ตระกูล PG เขานะ แต่ว่าตัวนู้นนะผมใช้ 15,000 ตัวนี้ PG 12,000 นะครับ แต่ 12,000 เนี่ยถ้าซื้อนะผมแนะนำว่าซื้อใน พวก Lazada Shopee นะ มันจะขายอยู่ประมาณ 2,600 2,700 แต่อันเนี้ยผมไปซื้อที่ร้านเขาขาย 3,400 เนี่ย เศร้าเลย นะครับ แต่ถ้าซื้อก็ซื้อ 15,000 15,000 ก็ราคาอยู่ประมาณ 3,500 3,400 3,500 นะ เพราะนั้นเนี่ยซื้อ 12,000 ก็ซื้อ 15,000 ไปเลยก็ดีกว่า สำหรับผมนะ เพราะบ่อผมเนี่ยปลามันเยอะ แล้วก็ตัวที่ใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นตัว PG 28,000 เลยนะ 26,000 หรือ 28,000 เลย ซึ่งเป็นตัวใหญ่มากนะครับ คือกำลังดูดเขาจะเยอะมาก ตัวนั้นผมยังไม่เคยลอง ซื้อมาใช้นะครับ ผมใช้ก็ประมาณเนี้ย 12,000 15,000 นะครับ ยี่ห้อนี้มันดียังไง คือผมใช้มาเนี่ย สิ่งที่ผมเจอก็คือ มันสามารถที่จะ ดับเองได้ ตอนที่ น้ำมันไม่มีเข้าระบบ มันดับเอง แล้วปั๊มมันจะไม่ไหม้ นะครับ ปั๊มจะไม่ไหม้ ของผมเนี่ยเวลาที่น้ำมันลงไปเยอะๆครับ แล้วเราถ่ายน้ำแล้วเราลืมเปิดน้ำทิ้งไว้ ตัวปั๊มน้ำ รุ่นเนี้ย มันจะดับเอง ซึ่งมันก็ดีมันทำให้ปั๊มมันไม่ไหม้ไง แต่ถ้าเป็นหลายยี่ห้อที่ผมเคยโดนมาแล้วก็คือ ถึงเวลาปั๊บมันไหม้เลย แล้วก็ใช้ต่อไม่ได้ แต่เนี้ยไอ้ตัวเนี้ย 15,000 ตัวเนี้ยผมดับมา 3-4 รอบแล้ว 4-5 รอบแล้วแหละ เนี่ยปั๊มตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะ ดับมา 4-5 รอบแล้วแต่มันไม่ไหม้ฮะ มันก็ใช้งานต่อได้ วันนี้มีคางคกเข้าไปอุด มันก็เลย ดับไปเมื่อคืน แกะมาดูอ้าวมีคางคกเฉยเลย ตัวคางคกตัวใหญ่เหมือนกันนะ ก็คือเข้าไปในรูนี้แหละ คางคกมันเข้าไปในรูได้ มันก็เลยดับไปผมไม่รู้ผมนึกว่าเสีย ไม่ได้แกะท่อมาดูก่อน พอแกะท่อมาดู โอ้ยตายมีคางคกแต่ดันไปซื้อตัวใหม่มาแล้วไงซื้อมา 12,000 ตัวรุ่นนั้นนะ ตัว PG 12,000 แต่ราคาซื้อมาแพง ซื้อมา 3,400 ก็เซ็งอยู่นะครับ เพราะจริงๆแล้วใน Lazada Shopee มันแค่ 2,600 2,700 เพราะนั้นเวลาเราซื้อของนะผมว่าเช็ค พวก Lazada Shopee ก่อนก็ได้ นะฮะมันก็จะ ได้ราคาที่ ไม่แพงมาก โอเค ก็ตอนนี้ปลาผมให้อาหารวันละ2 มื้อแล้วนะ มันก็เลยอ้วนเร็ว อ้วนเร็วมาก อวบๆอ้วนๆแต่ปลาบ่อผมมันแน่นเกินไปนะครับ ผมก็จะหาทางระบายมันต่อไป นะเพื่อที่ให้มันโล่งๆไปมาก ลงไปเยอะๆหน่อย ตอนนี้มันแน่นมากเลย นี่ขนาดแจกไป54 ตัวแล้วนะก็ยังแน่นอยู่ นะครับ เนื่องจากว่าปลามันโตขึ้นด้วย ตอนนี้ปลาอวบอ้วนแข็งแรงเลย โอเคเนาะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป คุยกันไปเรื่อยๆเปื่อยๆ นะฮะ อ๋อนี่เมื่อคืนโชคดีว่าตอนที่ปั๊มน้ำมีปัญหาปลาลอยหัวผมก็ได้ตัวนี้มาช่วย ผมก็ยัง ใช้ตัวนี้อยู่นะ แต่เนี้ยผมซื้อมาน่าจะตัวที่10แล้วมั้ง เพราะว่ามันก็เสียเนาะ มันซ่อมได้นะ มันซ่อมได้มันเปลี่ยนอะไหล่ได้นะครับ แต่ก็ผมซื้อมาสแปร์ไว้ CP60 ก็ใช้ดีอยู่นะ ใช้ดีอยู่ เนี่ยครับเพิ่มออกซิเจนในน้ำ ช่วยได้ช่วยได้ เมื่อคืนรอดได้ก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละ แต่ผมมี2ตัวนี่ไง ผมมี2ตัวนี่ครับ ก็ช่วยได้นะครับ ตัวบนไม่ค่อยได้ใช้นะตัวบนมันเป็นแสงอาทิตย์ยังไม่ค่อยเสถียร ผมซื้อมาลองดูแพงอยู่ 3-4 พัน ยังใช้ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่า มันแสงอาทิตย์ที่เข้าไปเก็บที่แบตเตอรี่ยังน้อยไม่ทันกับการใช้งานพอมันใช้หมดแล้วมันดับเลย พอมันดับปุ๊บคราวนี้ใช้ต่อไม่ได้ต้องปิดเครื่อง ใครจะมาเดินปิดปิดเปิดเปิดอยู่บ่อยๆเพราะนั้นอย่าเพิ่งไปซื้อนะ ถ้าเกิดว่ามันยังปิดปิดดับดับอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวผมจะ ทดลองจนกระทั่งมันดีเดี๋ยวผมอาจจะ กำลังดูอยู่คุยกับช่างอยู่ว่าอยากจะทำเอง นะครับ เพราะว่าที่บ้านเรา ปลามันเยอะ แล้วก็แสงแดดมันเป็นของฟรีอยากได้เอาของฟรีมาใช้ นะครับ ก็ว่าจะทำเป็นปั๊มน้ำปั๊มลม มาใช้ดูนะครับเป็นแสงอาทิตย์ราคาไม่แพง ก็เดี๋ยวยังไงก็ถ้าผมทำสำเร็จแล้วก็ จะเอาไว้ ไปมาเปิดเผยให้ดูแล้วกัน โอเคนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี ข้อสงสัยคำถามอะไรก็ถามได้นะครับผมก็ยินดีตอบให้นะครับ เลี้ยงปลาให้สนุกแล้วก็มีคุณภาพที่ดี อาจจะไม่ 100% แต่ว่าอยู่ ในระดับที่ดีขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยกับมันมาก จากประสบการณ์เลี้ยงมาตั้งแต่ปี 59 นะก็ 6-7 ปีละ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับจากช่องเต้าเหน่งครับ